โอ้โหนี่เพลงเร้าใจยังกับเป็น หนังสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมระดับประเทศ
ก็อีกนิดก็สืบสวนสอบสวนแล้วนะจนกระทั่งโป๊ะแตกแล้วไงโอ
เหรอ <laughs> อัน้นี้เขาเรียกว่าโป๊ะแตกหม้อใหญ่
ครับ
ค่ะ
โป๊ะแตกหม้อใหญ่ระดับประเทศ
อืม
อืม
อันสืบเนื่องมาจากกรณีที่เมื่อวานนี้ใช่ไหมคุณเบนซ์ครับ
ครับ
มีป้ายปรากฏอยู่หน้าวัดใช่ไหมฮะ
ที่จริงต้องเท้าความนิดหนึ่งนะว่าป้ายเนี่ยมันปรากฏหลังจากหมอปลาบุกไปที่วัดโนนไทยที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ไปเปิดโปงพระสงฆ์รูปหนึ่ง
อืม
ที่บอกว่าไปมีอะไรกับสีกานะฮะแล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพเปื้อนคราบอสุจิหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการนำเสนอไปช่วงเย็น
อืม
ที่จังหวัดพิษณุโลกปรากฏภาพภาพหนึ่งที่วัดนี้ฮะ โอ้โหขออนุญาตเอ่ยชื่อวัดนะครับวัดใหม่พรหมพิรามอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกป้ายนี้ไม่ได้เป็นป้ายในการชื่นชมหมอปลาแต่อย่างใด รบกวนคุณบรรจงออกเสียงให้สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับก็เป็นป้ายต่อต้านนะครับถ้าแน่จริงมีคนแจ้งว่าบ้านนี้ค้ายาบ้านนั้นค้าของเถื่อนบ้านนี้ให้ที่หลบซ่อนมือปืนกล้าเข้าไปค้นเหมือนค้นวัดหรือเปล่าเนี่ยวัดเขาเป็นนิติบุคคลเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานทุกวัดควรขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาฝ่าฝืนเข้าไปทำแบบที่เคยทำให้วัดไหนให้ฟ้องศาลทุกวัดผิดถูกไปว่าที่ศาลไม่งั้นหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวจะย่ำยีพระตลอดไป กล้าไปทุกวัดก็ต้องกล้าไปขึ้นศาลทุกคดีนะหมอปลา
นี
อื่
ต่อ
ม
คือ
มาคือร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้าสร้างความวุ่นวายในเขตวัดนี่
ครับ ข้อความเยอะมากเหมือนคนที่ออกแบบป้ายเนี่ยอัดอั้นมานานแล้ว
ค่ะ
อืม
ระบายลงกับป้ายข้อความเยอะจริงๆนะ
ใช่ๆๆ
ครับ
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีภาพหมอปลาพร้อมภาพกากบาทสีแดง
ค่ะ
ก็
อืม
เป็นป้ายต่อต้านนะครับนี่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมเอาภาพนี้ไปลงใน
โอ้
Facebook Fanpage หมายจับกับบรรจงตอนประมาณ
อื้อฮือ
3 ทุ่ม
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นแชร์กันประมาณ 5,000 แชร์
อือหือ
แล้วก็เหมือนกับว่า แหมกระแสเนี่ยมันตีกลับ
ครับ
กระแสตีกลับคือตีกลับไปที่วัด
อืม
นะฮะ น้อยนะที่ว่าเอ้ยวัดนี้ทำดีแล้ว
เห็นด้วย
อืม
เห็นด้วย
ติดกันเยอะๆ
อะไรอย่างเงี้ยไม่แทบจะน้อยมากเลยข้อความเห็นเหล่านี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบ
ค่ะ
เฮ้ยวัดนี้มีพิรุธ
อา
ครับ
ร้อนตัวเนี่ย
เลิ่กลั่กแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หมอปลาควรจะไปเยี่ยมวัดนี้หน่อยไปที่แรกเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พ
ล่าสุดก็เลยยังไง
อเกิดกระแสนี้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคุณผู้ชมไปดูนะฮะเช้ามืดที่ผ่านมา
ครับ
ตี 5:30 ที่วัดถอดป้ายออกเรียบร้อยครับ
โอ้โฮ
ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพนิดหนึ่งนะคือมันจะเหลือแต่โครงไม้เฉยๆเลยนี่
ค่ะ
ตี 5:30วันนี้พระครูธีรศาสนกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามพร้อมด้วยพระลูกวัดเอาบันไดไม้และคีมเหล็กมาถอดรื้อป้ายออกนี่ผู้สื่อข่าวก็ไปตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่ทันสางดี
ใช่ๆเนี่ยตี 5:30ค่ะ
เอาออกเรียบร้อยนะฮะ นี่แล้วหลังจากเอาป้ายออกปุ๊บดูภาพต่อไปนะฮะถามว่าเอาไปทำอะไร เผานะฮะเผาป้ายนี้ทิ้ง
ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเศษซากมันนี่ อันนี้ไม่ได้เผากองฟืนกองฟอนแต่อย่างใด
ค่ะ
เผาป้ายหมอปลาเมื่อสักครู่ครับ
อา
ทำลายทิ้งไปเลยเนื่องจากว่าวันนี้คุณผู้ชมครับทางพระครูธีรศาสนกิจจาธรเจ้าวาดท่านบอกว่า ไม่รู้จริงๆใครมาติดอาตมาเนี่ยเพิ่งจะทราบเมื่อตอน 3 ทุ่มของคืนวันที่3พฤษภาคมก็คือเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้
อืม
ท่านเพิ่งทราบ
ค่ะ
3 ทุ่มพร้อมกับคุณบรรจง
ก็รู้จากพี่บรรจงนั่นแหละดูทรงอะ <chuckles> รู้จากหมายจับคุณบรรจงเนี่ย
ไม่รู้
คุณบรรจงโพสต์
<chuckles>
ผมโพสต์ตอน 3 ทุ่ม
กี่โมงนะฮะท่านเพิ่งรู้ตอน 3 ทุ่ม
เหรอ
เออ
แต่อยู่หน้าวัดนะแต่คุณบรรจงอยู่ที่เวิร์คพอยท์
ครับ
ท่านบอกเพิ่งทราบตอน
แล้ว
3 ทุ่ม
ตอนเดินเข้าวัดนี่ไม่เห็นบ้างเลยป้ายใหญ่ๆขนาดเนี้ย
ไม่ทราบว่าติดตอนไหนคือเพราะอย่างนี้ท่านบอกว่า
ครับ
เจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามโทรมาบอกท่านให้เอาป้ายออก
อืม อืม
จะได้ไม่มีปัญหาตามมา
ครับ
ท่านก็เลยตัดสินใจเอาไปเผารวมกับขยะซะเลยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
อ๋อ ไม่รู้ว่าใครเอามาติดด้วย
อืม
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าใครเอามาติดและติดตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะพระในวัดก็มัวแต่ทำงานสร้างกุฏิอยู่ด้านในและช่วงนี้ที่วัดก็มีงานศพด้วยจึงไม่ได้ออกไปไหน
ครับ
ขณะเดียวกันอยากให้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจระหว่างวัดกับหมอปลาและจะสืบหาต่อว่าใครติด ฟังเสียงท่านก่อนฮะ
อันนี้ไม่ทราบนะโยมนะไม่ทราบเลย
อืม ครับแล้วเราจะสอบสวนตรวจสอบไหมฮะ ว่าไปสืบค้นว่ามีใครมาทำอะไรตรงนี้เราจะดำเนินการต่อไหมฮะ
อันนี้ก็คงจะไม่ดำเนินการต่อถ้าเรื่องจบวันนี้นะหมอปลาเขาโอเคก็โอเคไปตาม
อืม อาจารย์อยากบอกอะไรกับหมอปลาครับ
ก็อยากจะให้หมอปลาก็คือคุยกันนะคุยกันทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ซึ่งมันก็ ทำความเสื่อมเสียให้กับทางหมอปลา
อืม
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็วัดก็เกิดความเสียหาย
อืม
ก็มา คุยกัน ป้ายนั้น ทางวัดทางพระในวัดเราก็ไม่ทราบ นะทราบ อีกทีเมื่อคืนนี้ก็ประมาณสัก3 ทุ่ม
เห็นว่าหมอปลาเขาอาจจะมาเยี่ยมเนี่ยมาได้ใช่ไหมครับ
มาได้มาได้
มาได้เนาะ อ่า
เรื่องนี้อาจจะได้ฟังเสียง
อืม
ครับ
เจ้าอาวาสหลายรอบแต่ก่อนจะไปต่อคุณผู้ชมผมให้ดูโพสต์นี้คืออย่างนี้มันเกิดกระแสว่า
ค่ะ
พอติดป้ายปุ๊บมีการเอาป้ายลงเจ้าอาวาสบอกไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่คนตั้งข้อสังเกตว่าหรือเพราะกลัวหมอปลา
อื
จะบุกวัดหรือเปล่าจะไปเจออะไรหรือเปล่า
ม
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมในโซเชียลมีเดียมี Facebook หนึ่งเขามีการโพสต์ให้ข้อมูลถึงเรื่องป้ายนี้ เดี๋ยวให้ดูโพสต์ฮะนี่
ครับ
ดูพร้อมๆกันเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ย อันนี้เขาโพสต์นะฮะเจ้าอาวาสเมื่อนานมาแล้วเคยติดเหล้า
อืม
ชาวบ้านเนี่ยจะไล่ออกจากวัดมาแล้วแต่ขอโอกาสแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากลับไปดื่มอีกไหมส่วนที่ว่าใครติดป้ายแล้ววัดตอบว่าไม่รู้
อุ้ย
ด้วยความเคารพป้ายยักษ์ขนาดนั้นไม่รู้ได้อย่างไรเสียชื่อคนพรหมพิรามหมด
ครับ
นี่คือคนในพื้นที่ที่เขามีการโพสต์มา
อืม ค่ะ
ครับ
เอาแหละ
คือใน
ตอนเช้ายังปฏิเสธนะ
ใช่ตอนเช้าประมาณสายๆเลยประมาณสักเนี่ยพอปลดป้ายอะไรเสร็จนักข่าวท้องถิ่นไปถามปฏิเสธไม่รู้ไม่ได้สั่งไม่รู้ใครติด
ครับ ล่าสุดพอตอนเที่ยงผู้สื่อข่าวของเราคุณเอ๊ะภาพิมลนักข่าวเวิร์คพอยท์เดินทางไปที่วัดแล้วก็ไปคุยกับเจ้าอาวาสอีกรอบ เพื่อที่จะสอบถามแล้วก็ไขความกระจ่างนะครับปรากฏว่า ทางพระครูธีระศาสนกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิราม นะ ยอมรับเปิดใจแล้วว่าทางเป็นคนสั่งทำป้ายดังกล่าวจริงนะครับเป็นคนสั่งทำจริงๆบอกว่าทำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
โอ้
ไม่ได้ว่าไม่ชอบหมอปลาเป็นการส่วนตัวหรอกฝากขอโทษหมอปลาด้วย ที่อาตมาทำไปเนี่ยเป็นเพราะอินไปตามกระแส
โอ
โอ้
เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
้
คือมาจาก กระแสโซเชียลที่มันมีการทำป้ายแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่โยมอาตมาเป็นคนสั่งทำป้ายนะแต่ไม่ได้เอาป้ายไปติดเอง ก็ให้ทาง ลูกศิษย์ลูกหาเขาเอาไปติดให้ประมาณนี้ก็ดูตามสื่อโซเชียลอะไรโยมเนาะก็อินไปกับเหตุการณ์ตรงนั้นเท่านั้นเองไม่มีอะไร
เนี่ยค่ะติดทำไมคะ
ก็ติดเพื่อต้องการให้พวกประชาชน ตลอดจน พวกที่ผ่านไปผ่านมาเนาะได้รับทราบรับรู้ เพราะว่าบางคนก็ยัง ไม่ได้ทราบข่าว
ทางหลวงพ่อเองเนี่ย มีความ ไม่ชอบส่วนตัวหรือว่ามี
อันนี้ไม่มีโยมอันนี้ไม่มีก็อินก็ไปตามในกระแสของอันนี้ก็ต้องฝากทางนักข่าวว่าขอโทษนะขอโทษก็แล้วกัน ว่าที่อาตมาภาพทำไปอย่างนั้นก็ อินไปตามกระแสเท่านั้นเอง
อื้อฮือ
อินไปหน่อยเหรอ
ยอมรับว่าเป็นคนสั่งทำป้ายนะครับ
เออ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนติดนะฮะ
ค่ะ
ครับคนอื่นติด คนที่รับจ้างติดอะ
<laughs> ก็ มีอีกหลักฐานหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ยอมรับเนี่ยแต่ก็มีหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่ง
ครับ
เป็นหลักฐานที่มีการแชทไลน์คุยกันลักษณะก็คือมีการสั่งให้ทำป้าย นี่เป็นป้ายไวนิลขนาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับเอาเดี๋ยวไปดูแชทหน่อย
เห็นบอกว่าแชทนี้นี่เขาบอกโป๊ะแตกเลยนะนี่แชทกลุ่มนะมีอยู่96คนในนั้นคณะสงฆ์พรหมพิรามใช่ไหมคะ
อื้อฮือ
โอ้โหลักษณะเขียนอย่างนี้ไง
ครับ
คือเป็นการสั่งให้ทำป้ายไวนิลผ่านกลุ่มคณะสงฆ์พรหมพิราม แล้วก็ด้วยความเคารพคือเราเบลอไว้แหละแต่จริงๆแล้วตัวแชทเนี้ย ก็รู้คนสั่งอยู่
คือลักษณะบอกทำป้ายไวนิลให้ด้วยให้ร้านมาวัดโครงหน้าวัดเดี๋ยวบอกให้ร้านไปวัดให้ครับมีหลายคนตอบผมบอกแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วมันมีราคาด้วยนี่น้องเบนซ์เห็นบอกเท่าไหร่นะจ้างป้ายไวนิลเนี้ย
1,800
1,800นะ
1,800 บาท
โอ้โห
1,800 มีแชทนะฮะที่ทางร้านรับทำป้ายไวนิลอ่ะ
ทางร้าน ครับ
ค่ะ
เขามีการเอาให้กับทีมข่าวเราดูนะฮะคุณเอภาพิมลเนี่ย คือแชทตัวเนี้ยยืนยันราคาชัดเจนติดให้ด้วยค่ะเท่าไหร่คะราคาจะได้แจ้งท่านเจ้าอาวาส
โอ
ราคา
้
1,800 บาทพร้อมติด ค่ะ
โอ้
ครับ
นี่แชทนี้ทางร้านเอามาให้นักข่าวเราดูเลยนะคะ
ครับ
โอ้
แม่
เดี๋ยวเราไปฟังนี่มีเสียงของ ช่างที่ไปติดป้าย
อืม
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งแอดมินที่รับงานทำป้าย
คนคุยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเขาหน่อย
ครับ
ค่ะ
อะไรบ้างครับผม
วันจันทร์ค่ะตอนเที่ยงค่ะเที่ยงกว่าๆค่ะให้ช่างไปวัดโค้งที่หน้าวัดค่ะ
ครับ ครับ จากนั้น
จากนั้นก็ส่งแบบมาให้เราออกแบบแล้วก็ปริ้นป้าย
เป็นแบบอะไรครับผม
อืม
พูดได้เลยครับพูดได้เลย เพราะเขายอมรับแล้ว
เป็นแบบของหมอปลาแหละครับก็ว่า
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ไป
อืมอ่ะเนี่ย
เป็นแบบของหมอปลาค่ะที่ว่าห้าม
พูดไปเลย
หมอปลาเข้าวัดอะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้ เรา
ค่ะเราก็ทำตามสั่งไงคะลูกค้ามาสั่งเราก็ทำ
ตามสั่ง ไม่กล้าขัดครับตรงนี้คือง่ายๆคือเป็น
อืม เราพออ่านเราเอ๊ะเราคิดยังไงเอ๊ะ
เราคุยกันภายในอยู่แล้วครับคิดมันแปลกอยู่แล้ว
ข้อความ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่
ก็คิดอยู่ค่ะว่า ทำไมเขาถึง
ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าปฏิเสธพระครับ
ก็แปลกอะค่ะว่าทำไมพระถึงมาทำเหมือนแบบก็ตกใจอยู่เหมือนกันค่ะ
คิดว่าเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรกับหมอปลาหรือเปล่าครับ
ครับ ช่างตอนไปติดป้ายก็ยังนึกอยู่ในใจนะเดี๋ยวต้องมีปัญหาตามมาแน่
ค่ะ
อืม
สุดท้ายมีจริง
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าร้านนี้ก็อยู่ห่างจากวัดแค่100 เมตรเท่านั้นเอง
เดินไม่กี่ก้าวครับคุณบรรจง
โอ้โห ไม่รู้อนาคตจะได้รับงานวัดนี้หรือเปล่
อาจจะไม่
ค่ะ
าแต่ว่าความจริงก็คือความจริงครูปรีชาพูดเอาไว้แล้วนะครับ
ได้ อืม
วันนี้คุณประจมก็มาซ้ำแต่ประเด็นคือชาวบ้านนะคะพอหลังจาก1มีแชทไลน์โป๊แตก 2มีการปลดป้ายลงแล้วล่าสุดเนี่ยคุณเอ๊ะภาพิมลไปเจ้าอาวาสยอมรับหลังจากที่เจ้าคณะอำเภอและมีการสอบสวนกันหนักในช่วงเที่ยง
ครับ
ก็ยอมรับแล้วเนี่ยชาวบ้านเห็นบอกว่ากระแสความศรัทธาจากที่บอกว่าเต็มร้อยนะ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านละแวกนั้นบอกศรัทธาลดลงอะลดฮวบเลยนะคะนี่คุณเอ๊ะไปนั่งคุยอย่างนี้เลยเป็นไงป้าเป็นไงพอหลังจากรู้เรื่องป้าบอกโห
อืม
เกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆหรอนะคะคือตอนนี้ชาวบ้านบอกอย่างนี้นะคืออยากให้ตั้งเจ้าอาวาสใหม่เลยอะ
โอ้โฮ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆค่ะคือชาวบ้านกลุ่มใหญ่มากนะอยากให้ตั้งเจ้าอาวาสใหม่เรียกความศรัทธาของชาวบ้านกลับคืนมาแล้วบอกอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ
ขอให้หมอปลาเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
อืม
นี่
คือความจริงถ้าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมั่นใจในข้อความที่อยู่บนป้ายว่าเป็นข้อความที่ถูกต้อง
ค่ะ
ข้อความที่มีหลักการแล้ว ชอบธรรมนะฮะ ก็ไม่น่าจะต้องมาโกหกนะก็ยอมรับไปเลยบอกว่าก็อาตมาอยากจะทำป้ายอย่างเงี้ย
อืม
ก็แสดงจุดยืนให้ชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องปลดป้ายก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม
มันก็เป็นความเห็นอีกฝั่งหนึ่งคือเรามีความคิดเห็นหลากหลายถูกไหม
<laughs> อันนี้หมอปลาบอกว่าเนี่ย ปลดป้ายแบบนี้เนี่ยขอเรียกว่ากระจอก
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงหมอปลาหน่อยนะฮะ
ผมก็อยากจะถามกลับว่า ผมผิดอะไร ผมแค่ปกป้องพุทธศาสนา พระดีๆกลัวอะไร แต่ถ้าพระชั่วๆหากินกับ ผ้าเหลืองเนี่ย ผมไม่เอาไว้ และผมยืนยันตรงนี้เลยว่า อย่าปลดป้ายนะให้ติดไว้ เพราะถ้าคุณปลดป้ายผมถือว่าคุณกระจอก และผม จะไปคนไปถามเอง ว่าศรัทธาผมขนาดนั้น เลยเหรอเลยต้องเอารูปผมไปปิดต้องแปลก
คืออันนี้ค่ะคือเขาบอกนะเอาจริงๆอ่ะด้วยความเคารพและศรัทธาหลายคนบอกนะหลวงพ่อศีลห้าเนี่ยหลวงพ่อยังไม่ครบเลย
ครับ
ครับ
หลวงพ่อมุสาไปแล้ว1ดอกประเด็นคือหลายคนบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ในแฟนเพจของชาวพิษณุโลกส่วนใหญ่นะคะเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาก็รับไม่ได้นะเข้าไปดูเหมือนกันมีหลายกระแสบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็รับไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับ